อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองห้าเจ็ดกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่อ่ะแบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะหมายเลขที่หนึ่งเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อโลหะพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อพรหมค่ะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคมาในเลี่ยมนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะ พ่อคูณปีหนึ่งเก้าต่อโค้ดสามร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ารุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะ หมายเลขสามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ หล่อปู่สุขเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยกันจานค่ะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะเนื้อตะกั่วหลังจานสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจตุรพิธพรชัยค่ะ หลวงพ่อกวยจตุรพิธค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขสี่ค่ะจตุรพิธพรชัยค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ห้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระนางพญาค่ะนางพญาเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่นางพญาหมายเลขห้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่หกเป็นพระปิดตาหลังยันค่ะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันชัดสวยเลยค่ะ พระปิดตาหมายเลขหกค่ะพี่จ๋าปิดตาหลังยันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสดวัดหนองสแกค่ะพี่ นี่ค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายเก่าๆนะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายขาวดำเก่าๆหลวงพ่อสดวัดหนองสแกพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมหุ้มด้วยเออมาแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังหุ้มมีรอยจานนะคะพี่จ๋า หมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทหลวงพ่อสดวัดหนองสแกค่ะหมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดค่ะ ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยแปดหมายเลขแปด สามร้อยบาทค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงปู่ทวดนะคะพี่ปีศูนย์แปดค่ะหมายเลขที่เก้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระลีลาหลวงปู่บุญหลังจานค่ะพี่มีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋าพระลีลาหมายเลขเก้านะคะพี่เก่าสวยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานชัดสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทลีลาหลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะอ่ะหมายเลขสิบค่ะสิบเป็นเอ่อ สิบเป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปาดตาลหลวงพ่อคงสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะหมายเลขสิบเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดหก สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาพุงป่องค่ะพี่เนื้อผงพุงป่องเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดพระปิดตาสามร้อยบาทค่ะ สิบสองเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกค่ะพี่จ๋าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะพี่เก่าสวยสภาพมาแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะหลวงพ่อทองวัดราชโยธาสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่หลวงพ่อทองวัดราชโยธาสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบสามเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพระปิดตาด้านหลังยันดวงชัดสวยเลยค่ะหลวงปู่โต๊ะหลังยันชัดสวยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีสามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่จ๋าพระคงหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วเลี่ยมขอบเก่าๆสามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเลี่ยมขอบเก่าๆเลยค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเออหมายเลขสิบห้าค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินเก่าสวยหมายเลขสิบหกค่ะ หล่อพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อพ่อเงินเนื้อดินค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินสามร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะคะพี่เก่าสวยค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อจาดสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดนะคะพี่ไม่ใช่สิบเก้าค่ะองค์นี้เป็นหมายเลขสิบแปดค่ะ ยังไงกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อจาดสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเช่นกันค่ะพี่จ๋าพ่อจาดสามร้อยบาทนะคะพี่สีทองทองค่ะเหรียญนี้ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาค่ะ สามร้อยบาทหลวงพ่อจาดหมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเจิมค่ะพี่ หลวงพ่อเจิมวัดหอยลากนะคะพี่จ๋า หมายเลขยี่สิบค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเจิมวัดหอยลากหลังยันสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋าพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะพี่หลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลงยาหลังจานค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาเก่าๆค่ะด้านหลังมีร่องรอยการจานสามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่จ๋าวัดตโนดหลวงหมายเลขยี่สิบสามค่ะด้านหลังติดคลังค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่จ๋าเก่านะคะพี่พระรอดเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่แขกวัดบางปลาค่ะพระครูแขกนะคะพี่จ๋าหลวงปู่แขกวัดบางปลาหมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงปู่แขกปีสองพันห้าร้อยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อฉุยสองสี่หกห้าค่ะพี่หลวงพ่อฉุยหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเหรียญเก่าสภาพใช้เลยค่ะพี่หลวงพ่อฉุยปีหกห้า สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะหูเชื่อมเก่าๆนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มเก่าสวยนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ยี่สิบเก้าเป็นพิมพ์ปกโพนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพสามร้อยบาทค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจยังไงขอรูปถ่ายเพิ่มเติมแอดไลน์นะคะพี่ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์ปกโพค่ะหมายเลขสามสิบค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยแตกลายงามมาแบบนี้เลยค่ะ อ่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองห้าเจ็ดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า